สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ วันนี้ก็ วันเสาร์ที่ 19 นะฮะ เวลาก็บ่ายโมงแล้ว นะครับ บ่ายโมงกว่า ก็ฝนก็ยังตกอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่ฮะ ฝนก็ ตก นะครับ ทั้งวันทั้งคืนนะครับ แต่เมื่อเช้าเนี่ยยังดีพอ มันยังปรอยๆลงมารินๆนะและลืม แต่ช่วงนี้ก็เริ่มตกแรงอีกแล้วนะฮะ น่าจะมีน้ำกัน ทั่วหน้านะครับ หลายๆจังหวัด ก็ดีใจกับ ชาวไร่ชาวนาชาวสวนของเราด้วยนะฮะ นะครับ ฝนตก อันนี้ฝั่งหน้าบ้านนะครับ ก็จะเห็นว่าฝนก็ ตก อันนี้จะไหลลงมาจาก มันจะมีรางน้ำอยู่รอบบ้านนะครับ ฝนก็ตกมา ชุ่มฉ่ำกันไปนะฮะ เมื่อวานฝนตกแรงมากนะครับ จะเห็นว่า นะ จะให้ดู สภาพของ หญ้าเนเปียนะครับ เจอฝนลมแรงก็ โยเยกันไปนะฮะ จากที่เขาจะตั้งตรงนะครับ ก็ไม่เป็นไรหลังจากนี้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาจะตั้งตรงเองนะฮะ ก็ใช้เวลาหน่อย นะครับ <coughs> ดีใจครับ ดีใจมาก ทำให้ ชาวไร่ชาวนาชาวสวนได้ พอจะ มีรอยยิ้มกันบ้าง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมขับรถไป หลายๆหมู่บ้านหลายๆตำบลหลายๆอำเภอนะฮะ พบว่าข้าวเนี่ยแห้งนะครับ เหลืองนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วน่าจะ ตอนเหลืองเนี่ยน่าจะออกรวงแล้วอะไรประมาณนั้น นี่กลับกลายเป็นว่า ยังไม่ได้ตั้งท้องก็ พื้นดินก็แห้งนะครับ ไม่มีน้ำ ข้าวก็จะ พลอยจะแห้งตายกัน เดี๋ยวให้ดูท้องฟ้าอีกนิดนึง อันนี้วันที่ 19 นะครับ ต่อจากเมื่อวาน วันที่ 18 แล้วก็ตั้งแต่ 5 ทุ่มของวันที่ 17 จนมาถึงปัจจุบันนะฮะ ก็ครึ้มอยู่อย่างนี้ นี่คือ พายุ โอนึนนะฮะ เรียกกลับกันไปแล้ว โอนึนโนอึนนะฮะโนอึนนะครับ โนอึน โนอึนโอนึนคล้ายๆกัน นะครับ จะชื่อพายุอะไรก็ต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ มันก็ทรงสระอึนนะฮะ แต่เดี๋ยว พี่น้องจะฟังผิดเพี้ยนไปก็ โนอึนนะครับ ถนนข้างบ้านผมนี่น้ำท่วมแล้วนะฮะ เลยต้น เนี่ยเลยรั้วไปเนี่ย นะครับ น้ำท่วมนะครับ รถจะไปจะมาสัญจรไปมาตรงนี้ ต้องลุยน้ำกันหน่อยนะครับ นี่นะครับ สภาพ สิ่งที่ วิถีชีวิตของ คนบ้านๆนะครับที่ต้องการก็คือ ฝนฟ้าอากาศที่เป็นใจนี่แหละนะฮะ ทำให้ สภาพ แวดล้อมดีขึ้น มีความชุ่มฉ่ำ คืออยู่กัน รอน้ำฝนเนี่ยฮะ นะครับ ถ้าปีไหนฝนไม่มาฟ้าไม่ เป็นใจก็ ชาวบ้านก็ต้อง ห่อเหี่ยวกันไปนะครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กด ไลค์กดแชร์ให้บ้านสวนลุงอิดด้วยนะครับเผื่อจะได้ มี กำลังแรงใจที่ จะทำคลิป ต่อๆไปมาแจ้งให้ พวกเพื่อนๆได้ทราบกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ